โอเค สวัสดีครับผมอยู่ผม Master White อีกเช่นเคยนะผมเนื่องจากที่ว่ามีหุ่นใหม่เข้ามาไม่รู้รันใหม่แค่ไหนแหละนะ แต่ว่าผมเพิ่งเห็นนะผมเพิ่งจะเข้าเกมว่ามันมีตัวใหม่เข้ามาผมก็คือระฆังมรณะนะผมซึ่งผมจะมา test ให้ดูนะผมว่ามันเหมาะสมกับการซื้อมากน้อยแค่ไหนสำหรับผม สำหรับตัวผมเองด้วยนะโอเคเริ่มมาดีกว่านะครับผม อันนี้คือภาพปกติ อันนี้ action ตัวละคร จากอีวานเกเลียนดูจากซี่โครงมันสิครับ เหมือนอีวานเกเลียนเลยโอเคแล้วผมมาเดี๋ยวมันจะแบบกวาดแข่งไปเรื่อยๆโอเคไม่เป็นไร เริ่มจากพลังต่อสู้แล้วผมเป็นรูปแบบของทางทำลายแล้วก็จู่โจมระยะการต่อสู้ค่อนข้างใกล้ ถ้าจะทำเครื่องกลสูงความทนทานพื้นฐาน 2,400 ลดพิเศษ 300 เชื้อเพลิง 100ผมโอเคมาเริ่ม skill อาวุธหลัก speed ต่ำขอบเขตชื่อว่า บอลพลาสมากัดกร่อนนะผมความจุกระสุน 10 เวลาเป็นกระสุน 2 วินาที มวลกัดกร่อนที่สามารถทะลุหุ่นยนต์และโล่ไปด้านหน้าเป้าหมายหุ่นยนต์ที่โดนลูกบอลจะถูกตีตราความเร็วการโยนในสถานะจำกัดจะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน อันที่2เป็นอาวุธรองนะผม ชื่อว่าเคียวมาจูรานะผมก็พุ่งไป ข้างหน้าระยะสั้นๆแล้วก็โจมตีด้วยเคียวแค่นั้นแหละ แล้วก็หลังจากที่ อาจจะสร้าง damage แล้วก็จะเพิ่มความทนทานให้กับตัวเองนะครับหลังจากนั้นแล้ว เมื่อโดนโจมตีให้ศัตรูที่ถูกตีตราจะมี damage ที่เป็นโบนัสเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ ระยะพุ่งชาร์จจะเพิ่มขึ้นใน ระยะพุ่งชาร์จและขอบเขต ของมันจะเพิ่มขึ้นในสถานะจำกัดเวลาเนาะ ในสถานะจำกัดจะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน cooldown 10 วินาที ระยะพุ่งชาร์จและขอบเขตการตวัดจะเพิ่มขึ้นอย่างมากใน สถานะจำกัด cooldown 10 วินาทีต่อไปนะผมเป็น skill กลยุทธ์ ที่ชื่อว่าช่วงเวลาจำกัดนะผม ก็ cooldown 11 วินาทีแล้วผมก็จะเป็นการปล่อยสัญลักษณ์รัตติกาลเข้าสู่โหมดจำกัดเวลา ในสถานนี้จะเป็น speed เพิ่มขึ้น แล้วก็เสริมทั้งอาวุธหลักอาวุธรองนะผมแล้วก็สัญลักษณ์นี้ จะเก็บความทนทานไว้ส่วนหนึ่งก็คือลด HP เก็บไว้ในจุดนั้นจุดหนึ่งนะครับผมแล้วหลังจากนั้นก็เมื่อร่างถูกทำลายจะกลับมาในตำแหน่งเดิมทันทีนะผมอันนี้คือพูดเลยคร่าวๆไม่อ่านเพราะว่าอ่านแม่งก็ไม่เข้าใจใช่ไหม โอเคตามมาแล้วผมก็ไปกระโดดก็กระโดดปกติใช้เชื้อเพลิง18 ต่อ1ครั้งโอเคแล้วผมก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าไปในการ test นะผม สามฝึก อีกเช่นเคย เอาจริงก็อันนี้คือถ่ายซ่อมแล้วผมอันแรกถ่ายไปแล้วแต่ว่า แม่งเสียงเกมแม่งดังกว่าเสียงกูอีก โอเคไปเริ่มกันดีกว่านะผมขั้นแรกก็อย่างสุดตามเคยที่ผมเคยทำแล้วผมอ่านโมดูลก่อนนะ อ่านโมดูลก่อนแล้วค่อยจะให้ดู skill เนาะเหมือนเดิมเหมือนเคยนั่นแหละไปหาที่ค่อนข้างมืดๆอ่าน โอเค ประมาณนี้แหละพอ ต่อไปโหมด attack นะผมก็คือหมอกดำรัศมีของบอลพลาสมากัดกร่อนเพิ่มขึ้น 6 9 และ 12% นะผมต่อไปข้ามฟากระยะใบมีดของเคียวมัจจุราชเพิ่มขึ้น 6 8 และ 10% โอเค อันนี้อาวุธหลักอาวุธรองประมาณนี้ โอเค ต่อไปเป็นสกัดนะผม damage เคียวมัจจุราชสร้างต่อฟื้นฟูโล่ สร้างจะฟื้นฟูโล่ damage ที่เคียวมัจจุราชสร้างจะฟื้นฟูโล่ 45 60 และ 75 นะฮะ ต่อไปเป็นเงาลวงในช่วงจำกัด ในช่วงเวลาจำกัดหุ่นยนต์เป้าสุสานจะได้รับ damage ลดลง 6 9 และ 12 ต่อไปอีกาในช่วงเวลาจำกัด ทุกครั้งที่บอลพลาสมาโจมตีจะขยายเวลาสถานะเก็บเกี่ยว 2 4 และ 6% ต่อไปสัญญาณเวลา cooldown ของ เวลา cooldown ของช่วงเวลาจำกัดลดลง 50 และ 15 ดี ต่อไปเป็นกระหายเลือด ในช่วงเวลาจำกัด damage ที่สร้าง 30% จะถูกเปลี่ยนเป็น ความทนทานเปลี่ยนได้มากสุด 500 ต่อไปคลุ้มคลั่งในช่วงเวลาจำกัดอาวุธรองสามารถ กำจัดเป้าหมาย ตาที่มีความทนทานต่ำกว่า 12% นั่นแหละครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่า แต่ข้อสังเกตนะผมจะเห็นได้ว่าในสถานะนี้ที่สภาพปกติของมันอ่ะ ค่อนข้างจะช้านะผมเคลื่อนที่ช้าอะไรช้า ตอนแรกผมคิดว่าไอเคียวมันลากพื้นไปหรือเปล่าวะเอาไม่ใช่หรืออาจจะใช่วะโอเคต่อไป กระสุน10นะผมปล่อยก็ไม่ได้เร็วมาก พลาสมากัดกร่อนก็ประมาณนี้นะผม ต่อไปเป็นการใช้เคียวมัจจุราชนะผมดูระยะอย่างที่บอกระยะค่อนข้างสั้นนะมาเช็คที่ระยะกันเลยดีกว่า เริ่มต้นที่ 35 เมตร 35 36โอเค ถึงไหม ถึงไหม เหมือนจะไม่ถึงไงไม่รู้อะไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาอีกรอบ เวนเอ้ย <laughs> โอเค 39 เกือบ 40 เมตร ถึงไหม ไม่ถึงนะผม โอเค เราไปขยับไป 30 เมตร อย่า 34 เมตร 32 เมตร โอเค ถึงไหม ถึงอยู่นะผม ประมาณ 35 เป็นต้นไป ประมาณนี้นะผม ประมาณเว้ย โอเคครับผม ต่อไปฮะ การกระโดดก็กระโดดปกติเลยนะ คือมันสามารถใช้ได้2ครั้งนะผม โอเค จะได้ให้ลองกันให้ก่อนว่า damage ลดลงไหมหรืออะไรยังไง ลองให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ โอเค ครั้งที่1 ครั้งที่2 ก็เท่ากันนะ 520 โอเค ต่อไปครับผม เป็น skill กลยุทธ์นะฮะ ต่อ หมดจะช่วงเวลาจำกัดจัดไป นะ เลือดลดลงเหลือ 1,500 นะผม แล้วก็ความเร็วการโจมตีจะเพิ่มขึ้น damage จะเพิ่มขึ้น ระยะในการโจมตีของเคียวมัจจุราชจะเพิ่มขึ้นนะ ก็ว่ากันไป และก็เมื่อหยุดเวลาโดยที่เราไม่กดไอ้ skill เดิมครั้งนะ จะอยู่ที่ สุดท้ายก่อนเวลาจะหมดนะ เมื่อกี้เราอยู่ตำแหน่งเดิมใช่ไหม ต่อไปนะผม เป็นการกดก่อน ที่จะหมดเวลานะผม เท่าไหร่ก็ได้นะผมกดตรงนี้เลยก็ได้จะกลับไปที่ก่อนที่จะใช้โหมด ช่วงเวลาจำกัดผมประมาณนี้นะผมแล้วก็ มีเทคนิคนึงนะผมก็คือต่อให้เราวางไว้ตรงพื้นแบบนี้อ้าว โอเคไม่หมดโอเคประมาณนี้ใช่ไหมแล้วเราขึ้นไปข้างบน ต่อให้เรากดเราก็จะวาร์ปอยู่ตำแหน่งเดิมอยู่ดีหรืออีกในหนึ่งก็คือต่อให้เราอยู่ข้างบนแม่ก็วาร์ปมาข้างล่างได้เหมือนกัน โอเค ขึ้นไปก่อน วุบวาร์ปไปแล้วก็เสร็จ เดี๋ยวอีกฟูโจมตีมาวุบวับกลับโอเคแล้วก็ตีต่อ ก็ได้ไม่นิ่มๆเลยนะจุดนี้อย่างเช่นว่าเฮ้ยของข้างบนวันนี้ไฟโจมตีมาแล้วเราก็วางขึ้นไปข้างบนแล้วลงมาแล้วก็ตีต่อได้ปกติก็ทำให้แบบนิ่มๆเลยนะจุดนี้ โอเคก็ประมาณนี้แหละเอาจริงๆมีแค่นี้แหละ <laughs> เป็นตัวที่ไม่มีอะไรเยอะนะแต่รวมๆก็ดีไซน์หนึ่งเลยแปลกสองเลยก็คือที่ถึงอีวานเกเลียนตั้งแต่กระดูกสันหลังต้นมาถึงหน้าอกเลย ตั้งแต่หน้าอกมาผมก็ทำให้ผมเคยเช็คสันหลังเลยว่าเป็นยังไงอีวาวะ <laughs> ไม่พูดเลยนะต้องอีวาแน่ๆ ดึงส่วนเท้าอ่ะคือรู้สึกไหมมันเหมือนกับอีวาตอนที่ไปวิ่งแข่งมันวิ่งไปเจอรัฐเทวทูตอ่ะประมาณนั้นเลยโอเคผมเราพูดที่ผมเสร็จไปแล้วไอ้คนก็พูดก็เจ็บไม่กว่ายังเลยทหารอยู่ที่นานนะ เห็นว่ามันช้า มันก็ไม่ถึงนะถ้าเกิดว่าพลาดไป และ damage ของมันก็ไม่ได้เยอะมาก อันนี้ดูนะ damage เท่าไหร่เอามาอาทิตย์ชิ้นอย่างนี้เลย โอเค ต่อไปเราจะเปลี่ยนสถานะ เนี่ย damage เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากคือมันเหมือนกับว่าจุดเด่นชูโรงของมันคือสถานะนี้เลยอ่ะและก็อย่างที่บอกไปว่าจุดเริ่มต้นของมันมันคือ การเปลี่ยนสถานะเพื่อเอาความสามารถเพิ่มใช่ปะแล้วเมื่อกี้ผมอ่ะไม่รู้อ่านหรือยังนะว่ามันสามารถจากคำพูดของมันมันสามารถทายเกิดได้ด้วย ใช่จากสถานะนี้แหละ เพราะว่าตัวถูกทำลายในสถานะเนี้ย มันอาจจะแบบมันเก็บเลือดไว้เพื่ออะไรอาจจะทายเกิดหรือเปล่าเช่นว่าเก็บเลือดไว้แล้วเก็บเลือดนั้นอ่ะเอาไว้มันเป็นเพื่อสำหรับมันตายเกิด ว่าตอนตายเลยอะไรเนี้ยหลังจากนั้นแล้วถ้าเกิดว่ามันตาย ถ้ามันตายนะมันจะเกิดมาที่จุดที่มันวางไว้ อันนี้คือการจากการคาดการณ์นะเว้ยเพราะไม่มี ผมรออีก2 ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงมันจะเหลือแค่20,000จาก28,000อย่างที่บอกกันผมไม่รู้ไงว่าผมมาช้าเนี่ยมันมาไปนานแค่ไหนแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วผมจึงจะต้องกลับมาทำทีหลังเนี่ย แต่ดูจากสภาพที่มีหลายคนที่กำลัง test เหมือนกันตอนที่ผมกำลัง test ครั้งแรกอ่ะมันจะมีคนมา test ผมอยู่เลยหลายๆคนประมาณ5 คนอ่ะ ไอ้ก็อย่างที่เห็นนะประมาณนี้ ตีหลายตัวก็แบบนี้เลย แต่อย่างที่บอกว่ากระสุนไม่จำกัดนะ แล้วก็ระยะตีจะค่อนข้างใกล้ ที่อย่างที่บอกเมื่อกี้ผมลองไป3.5ประมาณนี้ใช่ป่ะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่า3.7จะไหวไหมอะไรเงี้ยมันเป็นคร่าวๆไงแต่ถ้าเกลง4มันไม่โดนนะ ก็คิดว่า35แล้วกันส่วนมันบอกว่าระยะจะเพิ่มขึ้นนี่ผมไม่รู้ว่าเพิ่มเท่าไหร่เหมือนกันแต่ก็ เวลาจริงๆพวกเราก็ไม่มีเวลานับหรอกนะว่า ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้เลยผมโบคร่าว ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ได้จริงไหมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าสถานะปกติของมันอ่ะมันดูมีข้อด้อยเยอะไปหมดเลยอ่ะ เช่นว่าหนึ่งเลยกระสุนมันยิงช้าเอยจะโดนหรือเปล่าก็ไม่หรือว่า ความเร็วของมันที่ต่ำเหลือเกิน ตัวหุ่นยนต์ของเรามีเป็น ลักษณะเป็นการโจมตีระยะประชิดถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วมันจะไม่สามารถใช้อาวุธรองได้ถ้าเป้าหมายไม่อยู่ระยะที่เรา5 เมตรถูกป่ะ มาเลยทำให้มีข้อจำกัดเราผมคิดว่าทุกอย่างของมันคอมโบขึ้นมันอ่ะมันอยู่ที่สถานะนี้เว้ย ผมเลยแนะนำนะผมแนะนำเลยว่าให้ไปลดเวลา สกิลกลยุทธ์ซะ ไปเปลี่ยนโมดูลนะผมไปเปลี่ยนไฮเทค แล้วก็ใช้โมดูลตัวนี้ แป๊บนึงตัวไหนวะตัวนี้ มันจะช่วยได้มากแต่เท่าไหร่วะแป๊บนึง ไอ้เราเห็นไหม11 วิเนาะ ตอนนี้จะลดมาเท่าไหร่เอ่ยแต่จะเทสให้ดูเลย ส่วนการเคลื่อนที่ของมันแบบนี้ ถ้าเกิดว่าอยากจะ warp เฉยๆ warp หนีอย่างเงี้ยโดยที่ไม่อยาก warp กลับก็รอเวลาหมดเฉยๆครับไม่มีอะไรมาก แต่ถ้าว่าลุงมันช้าใจตรงนั้นอ่ะแล้วก็ warp หนีเพื่อตีอีกรอบก็ยังได้ว่า โอเคกี่วิวะเมื่อกี้เห็นยัง มีพูดโม้ซะลืมดูเวลาเลย เฮ้ยเหลือกับวันประมาณกี่วินะเกือบ9 วิเอง ซึ่งห่างกันเกือบ2 วิไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้ว่า9ไหมหรือว่า มากน้อยกว่า9นิดนึงผมย้อนเวลาให้ดู 8.7 เปล่าวะผมไม่แน่ใจว่า8.9 8.7แต่ว่าถ้าอย่างนั้นก็ประมาณ9ซึ่งลดไป2 วิก็ถือว่าโอเค ว่า2 วิถือว่าเปลี่ยนเกมเลยนะมึง โอเคผมก็เอาสาระมีแค่นี้แหละ ส่วนนะตัวมันไม่มีอะไรมากอยู่แล้วอะตั้งแต่แรกที่ใช้ครั้งแรกนะรู้สึกว่ามันธรรมดาไปไหมในตัวของมันนะแต่ก็เข้าใจอย่างที่ว่ามันมีจุดขายในการเปลี่ยนโหมดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รูปลักษณ์ที่แปลกใหม่ซะเหลือเกินอะไรเงี้ยไม่ได้แปลกใหม่เรียกว่ามันแปลกจากเกมนี้ไปเลยดีกว่า ซึ่งปกติจะมีพวกแบบมีเป็นกล่องแบบ กันดั้มไปเลยเป็นจีนหรือแม้แต่กระป๋องอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอย่างเช่นไอ้ พวกกาพินาศอย่างเงี้ยมันจะมีกล่องเลยใช่ป่ะแล้วก็ไอ้พวกสกาย ดาร์กที่เหมือนกับมาคอสกันดั้มอะไรอย่างงี้ก็อะไรไปคนทำมาคอสอะนะหรือเปล่าวะ ไม่สิไอคนทำมาคอสมันเป็นไอ ตัวนี้ชื่ออะไรนะ ไอ ตัวนี้มันชื่ออะไรวะไม่จำไม่ได้แล้วไม่ได้นานจัดก็ประมาณนี้แหละคนทำมาคอสนะฮะ ขอโทษทีไอ้นี่มันไม่น่าจะเหมือนอะไรนะมันเหมือนกับเกมไนท์ข้างหลัง มันทัสเตอร์ของเรือสักอย่างแต่ปัจจุบันนี้มันจะมาอิงกันดั้มเถอะแต่มันบอกว่าปืนตีคือมูนไรเฟอร์ก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นแล้วไอ้ตัวเนี้ยตอนแรกผมมองมันคือ skin ผมเนื้อหลังป่ะผมคิดว่ามันคือ skin ของไอ้ตัวโดนตาแห่งการโจมตี ไม่ใช่ตัวละครตัวใหม่ดูเขียวดิ ประมาณนี้ไม่โดนเนาะ ถ้าเมื่อกี้ผมไม่กดว่ามันโดนก็ combo ได้เลย แต่ตรงมาอยู่นี่ให้มึงทำไหมอะไรกี่เรื่องเห็นปะยังมีคนกลับมา test อยู่เลยเห็นปะ เพราะฉะนั้นแล้วผมว่าไม่น่าจะนานหรอก โอเคก็จากที่สรุปไปแล้วผมเป็นตัวที่ ไม่รู้ดิคือผมยังไม่รู้ไงว่ามันตายแล้วมันตายเกิดจริงไหมอ่ะคือถ้ามาทำตายเกิดอ่ะมันดูมีอะไรเว้ยมันดูมีอะไร คือไปย้ำแบบตรงนี้มันเหมือนมีตายเกิดจริง อ่ะให้ดูอีกรอบเมื่อกี้บอกใช่ไหมว่าถ้าเกิดกดซ้ำมันจะกลายเป็นวาร์ปมาจุดเดิมแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ พลัง skill เนี้ยมันเขียนว่าอะไรนะ เมื่อร่างของระฆังมรณะถูกทำลายจะเกิดใหม่ในตำแหน่งส่งสัญญาณทันที นี่ไง ว่าทำให้ผมกลับไปคิดได้ว่ามันอาจจะ warp ไปถึงมันจะตายเกิดได้หรือเปล่านะแต่ดูจากที่มัน warp เกิดมาแล้วอะผมว่ามันอยู่ได้ไม่นานเพราะว่า HP มันลดไปอะลดไปไม่เยอะ แต่ 2,100 นิดๆหรือเปล่าวะ2,400ประมาณนี้ขอเช็คอะไรนิดนึงเพราะเมื่อกี้ผมก็ลืมไปไงว่า HP เท่าไหร่แต่มันลดไปเหลือ 1,500 ไอ้ที่จำได้ประมาณนี้ ดูพลังของมันประมาณ4ก็ประมาณ 2,700 หรือ 1,500 โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อก็เกือบครึ่งหลอดเลยนี่ถ้าคิดอย่างนั้นแล้วอ่ะ ตั้งสองเลยนะเออว่ะ เป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงอีกแล้วก็ไม่ตายด้วย แต่ประเด็นคือมึงจะอยู่รอดไหมเพราะอย่างที่บอกไปว่ามันเกิดก็ได้ก็จริงแต่ว่ามันอะ ช้ามากๆเลยนะสัตว์ แล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วอะว่ามันไม่มี skill เคลื่อนที่อื่นเลยนอกจากกระโดดอะ มันจะอยู่รอดได้ไหมอะ <chuckles> เอาระยะออกไปได้อย่างที่ผมเห็นอะแค่ไม่ถึงกับสนามอะแม่งก็แค่จะหมดเวลาแล้วเว้ย รู้สึกแบบว่าแม่งข้อจำกัดเยอะไปหมดเลยอะ อย่างที่บอกไว้ว่าผมถ้าเกิดว่าลดเวลาในการใช้สกิลกลยุทธ์ได้มันจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์กับตัวมากกว่า โอเค เห็นมาของมาขนาดนี้ก็ลองทำมาละโอเคนะผมขอบคุณสำหรับชมเจอกันคลิปหน้า part หน้าอะไรสวัสดีครับ